ครับพี่น้อง เฮาได้เห็ดเผาะมาก็มาแกงพี่น้อง แต่ว่านี่ เครื่องแกงเครื่องเคียงเฮาก็มีนี่ล่ะ อีลอก ได้มาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แล้วก็บวบหอม ก็อันนี้ครับ หน่อไม้ นี่ได้มาจากสวนครับ มีฮอดลูกโดดครับ ครับ นี่เฮาสิมาแกงเห็ดเผาะใส่อีลอกครับ บวบนี่แหละครับ อันดับแรก ตะไคร้ ตามด้วยลูกโดด
ต้มไว้แล้วจ้ะ
หน่อไม้ต้มแล้ว ไม่ควรนะ
มันไม่ควรเหรอ ก้อยปลาแดกตอนใส่เลยมันจั่งนัว
เป็นตาจ้ำแซ่บแต่หอมห่วยๆ เลย
หอมแฮงเลย
ใส่ผงนัวนะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่น้ำเดือดแล้วก็มาใส่อีลอก ใส่นางลอก
คุณลอก
คุณลอก ตามด้วยเห็ดเผาะ ตามด้วยเห็ดเผาะ
แกงเคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่งไว้ถ้าผัด
ใส่ข้าวเบียร์
บ่ใส่หลายดอก มันสิเหนียวแฮง
ตามด้วยบวบหอม ได้มาใส่ก่อน
หอม แม่แต๋วออก
แม่แต๋ว โอ้ หน่วยงามเนาะ
เฮาขูดหนังแข็งมันออก มันจั่งนุ่มดี
มีหน่อย ใส่อย่างอื่นเข้าไป ก็คือส่งหลายเด้เนาะ
มันจั่งสิอิ่ม
จั่งอิ่ม ผักขายอดใหญ่ๆ กับผักอีตู่ โอ้ เดือด อุบๆๆ เห็ดเผิ้งได้มาหน่อยๆ ใส่ไป ใส่แล้วแม่นบ่
บ่
เอามาใส่ มีฮอดลูกโดด ใส่แล้วก็ปรุง โอ้ หอมห่วยเลย ผักขาลงไป
นี่ล่ะ
ได้ยินฮอดใส่ล่ะ เอ้ย กินฮอดใส่
จักบาท
เห็ดเผิ้งนิดหน่อย ใส่นำกัน
เห็ดเผิ้งต้มน้ำออกเลย
สุกแล้วก็ปรุง ส่วนมากมันอีลอก <laughs> เห็ดน้อยๆ
อีลอกภู เห็ดโคก โอ้ย หลายบริษัท บักบวบบ้าน
หน่อไม้สวน ให้บอกมันหน่อยเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อ แกงกินยามกลางเว็นครับ แซ่บๆ แกงหน่อไม้ <laughs> แกงหน่อไม้
โอ้ย เจ้าขาไปหยอดยังไง
แกง
บ่ค่อยมีหน่อไม้ดอก
แกงเห็ดเผาะใส่อีลอก เพราะว่าอีลอกมันหลายกว่าหมู่เด้ ฮังลอกหลายกว่าหมู่ โอ้ หอมห่วยๆ เลย มาครับ มากินข้าวนำกัน
ไปอันนี้ไป